สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ไปค่ะเราไปที่ไอชีอีกันบ้างนะคะ ตอนนี้มีซีรีส์แนวสายลับเรื่องหนึ่งน่าสนใจมากคือเล่จารชนค่ะ สไตล์การแต่งตัวเป็นผู้หญิงของเฉิงอี้นั้นนะคะ กลายเป็นไฮไลท์แล้วก็ได้รับการพูดถึงบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนเป็นอย่างมากเลยนะคะ บอกแล้วว่าเป็นดาราหน้าหวานอีกคนหนึ่ง แล้วก็รูปร่างก็เล็กๆด้วยนะคะ แต่งตัวเป็นผู้หญิงเพื่อนๆได้ไปดูกันหรือยังเอ่ยนะคะ เนื่องจากว่างานที่ต้องทำก็เลยต้องแต่งตัวเป็นหญิงนั่นเองค่ะ ก็รูปปกนะคะ หวานก็มีมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ละครสายลับก็มาแล้วนะคะ ก็ถือได้ว่าโครงเรื่องมีปมที่น่าสงสัยอยู่มากมายนะคะ ในตอนแรกที่หวานดูไปตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองเท่านั้นก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไร แต่พอได้ดูต่อมาเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ตายแล้วมีอะไรให้ดูค่ะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าทำได้ตามมาตรฐานของละครแนวสายลับนี่แหละค่ะ ก็ถ้าเดาพล็อตเรื่องหรืออะไรเงี้ยนะคะ พวกเราก็เดาได้เพื่อนๆค่ะ เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีส่วนที่แตกต่างกันให้พวกเราได้หาความสำราญกันนั่นเองนะคะ ในปีนี้นะคะก็ในแบบในประเทศจีนเองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปีที่ละครจีนมีความซบเซามากนะคะ ทั้งทั้งละครที่เป็นแนวจีนปัจจุบันแล้วก็จีนคอสตูมโบราณนะคะ เพราะฉะนั้นจะรู้สึกว่ามันเงียบแล้วก็สงบมากค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ในความเงียบเนี่ยแบบพวกเราก็ดูแทบจะทุกเรื่องเลยเนาะ ในในจีนเงียบแต่ในไทยไม่เงียบนะคะ พวกเราก็ค่อยๆติดตามดูกัน แล้วก็ถ้าเรื่องไหนมีแบบเอ่อภาคไทยออกมาพร้อมๆกับซับไทยเลยก็ยิ่งจะได้รับจำนวนคนดูซึ่งเป็นคนไทยอ่ะมากยิ่งขึ้นไปอีกเท่าที่หวานสังเกตดูนะคะ สังเกตอย่างไรเอ่ยก็สังเกตจากการที่คอนเทนต์ในเรื่องนั้นๆมีคนมาพูดคุยด้วยเยอะๆอะไรแบบนี้ก็แสดงว่าแบบเราเพื่อนๆก็ดูเป็นเพื่อนกันอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตลอดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็มีแนวของสายลับออกมาหลายเรื่องเช่นเดียวกัน แต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ถือได้ว่ายังน้อยกว่านะ ยังน้อยกว่าแต่ก็ยังถือว่ามีบ้างนะคะ อย่างที่พวกเราจำกันได้เนาะ ในตอนนี้ที่ on air อยู่ก็เป็นของพานเยี่ยหมิงนะคะ ซึ่งออกมาจากทางโยคุก็เพิ่งจะ on air มาเลยวันที่ ยี่สิบ นี้ แต่ว่าเรื่องนี้ DeepLurk นะคะ ก็คือ on air ก่อนนั่นเองค่ะ ของคุณเฉิงอี้นั่นแหละนะคะ แล้วก็เป็นดาราที่คนไทยชื่นชอบมากๆสำหรับคุณเฉิงอี้นะคะ ก็รอผลงานของเขาอยู่ จริงๆแล้วรอในส่วนที่เป็นจีน costume โบราณเนาะ นึกว่าจะได้ดูสักเรื่องหนึ่งก่อนจบปีนะคะ ตอนนี้จะธันวาคมแล้วไม่รู้ว่าจะมาไหม ไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้จิ้งจอกอ่ะ ไอ้ซีรีส์ชุดจิ้งจอกนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สอง แต่เขาบอกว่าเอ่อของคุณ ของคุณเฉิงอี้จะเป็นเรื่องที่สามใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องที่สองของคุณหลิวซือซือกับคุณจางอินหลงเนี่ยออกมาที่หน้าจอก่อนนะคะณจุดนี้ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องรออัปเดตเนาะแต่พอเรากลับมานะคะที่ละครสายลับเรื่องนี้เล่ห์จารชนก็แน่นอนว่าคุณเฉิงอี้นี่แหละค่ะเป็นไฮไลท์ที่แบบดีที่สุดเลยของละครเรื่องนี้นะคะเป็นอะไรที่ดึงคนดูมาที่ละครเรื่องนี้ค่ะส่วนบทละครมีความน่าตื่นเต้นมีความสะดุดตานะคะแล้วก็ต้องเรียกได้ว่าน่าเสียดายค่ะถ้าเกิดว่าท่านพลาดที่จะไม่ได้ดูนะคะบอกเลยว่าถ้าดูแค่ตอนที่หนึ่งกับสองอาจจะยังไม่เร้าใจเท่าไหร่แต่พอสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาแล้วนะคะเรียกได้ว่าโอ้ยสะดุดตาน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะคือมันจะมีความแบบเอ่อเริ่มต้นมามันจะมีความตึงเครียดแล้วจากนั้นมันก็จะเป็นน่าตื่นเต้นเพราะว่าปมมันแบบไม่มีอะไรคลายเลยสักกระปมหนึ่ง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการลอบสังหารนะคะแล้วก็การที่แบบแบบบรรยากาศของสงครามสายลับที่มันมีความตึงเครียดนะคะคือไม่รู้ว่าใครฉลาดกว่าใครนะคะแม้กระทั่งพระเอกก็ยังไม่ได้ฉลาดกว่าทางตัวโกงมากเท่าไหร่ถ้านับเป็นเซนๆอาจจะฉลาดกว่าแล้วก็เร็วกว่าประมาณประมาณสิบมิลลิเมตรอะไรประมาณนี้ซึ่งก็ไม่มากใช่ไหม <laughs> ก็เป็นว่ามันเลยตื่นเต้นนั่นเองค่ะแล้วก็มีทั้งการต่อสู้แบบที่ลับแล้วก็ที่แจ้งนะคะแบบเปิดเผยแล้วก็ซ่อนเร้นระหว่างกองกำลังต่างๆในละครนะคะก็เป็นเรื่องที่สนุกมากสำหรับผู้พวกเราเลยล่ะค่ะก็เรียกได้ว่าใช้เขาเรียกว่าดูด้วยคือมันไม่ได้อยากจะใช้สมองหรอกแต่พอดูแล้วมันมันคิดตามอ่ะเพื่อนๆคือมันคิดมันคาดมันคาดว่าเอ้ยมันน่าจะมันน่าจะเป็นคนนั้นหรือเปล่าคนนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนกับแบบเรื่องนี้มันแบบถ้าใครได้ดูอ่ะบทมันน่าสนใจจนอยากจะเรียกได้ว่าเป็นละครสายลับม้ามืดที่ที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามชมมากๆเลยแต่เดี๋ยวนะคะตอนนี้ยังไม่ได้หวานยังไม่ได้ให้ให้รางวัลกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะคะต้องรอก่อนเพราะว่ามันเพิ่งจะเริ่มเริ่มเองนะคะเดี๋ยวรอดูไปเรื่อยๆให้พ้นกลางเรื่องไปก่อนเราถึงจะมาสรุปได้ว่าเออเรื่องนี้มันแบบอือหือน่าดูสุดๆเป็นม้ามืดหรือเปล่านะคะได้ม้ามืดไหมอะไรประมาณเนี้ยเพราะอย่างที่บอกก็เริ่มต้นมามันไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่แต่พอดูไปแล้วมันโอ๊ยโคตรจะดีนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเต็มไปด้วยไฮไลท์ที่ไม่ได้มีความเวอร์วังอลังการเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันมีบทละครที่ดึงดูดพวกเราเนี่ยค่ะให้ติดตามว่าเอ๊ะไอเสียงปืนเสียงระเบิดเสียงกระสุนอะไรพวกนั้นเนี่ยนะคะมันไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่าในระบบของสงครามสายลับเนี่ยมันใช้กลยุทธ์ใช้ภูมิปัญญาแล้วก็พลิกสถานการณ์ในสภาวะวิกฤตที่แบบเอ้ยตัวเองจะโดนจับได้แล้วแล้วก็ตัวเองแบบเอ้ยจะจะตายหรือเปล่าหรือว่าคนที่มารอติดต่อกับเรานั้นจะตายไหมนะคะซึ่งณจุดนี้ก็เป็นความท้าทายที่ทำให้พวกเราก็โอ้โหต้องดูค่ะไม่กล้ากระพริบตาในบางฉากนะคะกลัวพลาดความตื่นเต้นไปนั่นเองนักแสดงของเรื่องนะคะบอกเลยว่าคุณเฉิงอี้เนี่ยตีโอ้โหทุบ บทละเอียดแตกไปเลยนะคะ รับบทเป็นวินหงเซินค่ะ เป็นตัวละครแบบพระเอกที่ดูเผินๆแล้ว เขาเหมือนเป็นแบบนายน้อยผู้ที่ไม่แบบไม่เอาการเอางานเป็นนายน้อยชิวๆนะคะ แต่ความจริงแล้วเขานั้นโอ้โหค่ะ เป็นสายลับระดับแบบ <laughs> ระดับแพลตินัมเลยนะคะ เป็น เป็นสายลับในระดับแนวหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ก็ดูหนุ่มน้อยหน้าตาอ่อนๆ หน้าตาหวานๆ จะมาเล่นละครสายลับได้น่าเชื่อถือมากๆเลย อินไปกับคุณเฉิงอี้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ฉากที่โอ้โหทำให้เกิดการแบบพูดคุยกันมากเลยก็คือภาพลักษณ์ที่ต้องปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะคะในละครค่ะ คุณเฉิงอี้นั้นทำให้ทุกคนช็อกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะมีดัดขนตาด้วยเพื่อนๆค่ะ มีการม้วนมวยผม แล้วก็มีดวงตาที่แบบหวานนะคะ ของคุณเฉิงอี้บอกเลยว่า อืม ให้ความรู้สึกถึงความอ่อนโยนของผู้หญิงอย่างเต็มที่เลยนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็ถือได้ว่าคุณเฉิงอี้ก็ก็ก็คือแต่งแบบแต่งจริงๆอ่ะเต็มยศเลยเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นความท้าทายสำหรับนักแสดงเองด้วยค่ะ เพราะว่าแหมปกติแล้วในประเทศจีนใช่ไหมก็ไม่ได้มีการยอมรับเรื่องของการที่ผู้ชายมาแต่งหญิงอะไรแบบนี้นะคะ แต่สำหรับเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเรื่องราวของสายลับ เพราะฉะนั้นก็ได้รับตั๋วยกเว้นนะคะ <laughs> ตั๋วยกเว้นแล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นก็เป็นแมนเต็มตัวค่ะ เนื่องจากว่าต้องทำภารกิจนะคะ ก็เลยต้องแต่งเป็นผู้หญิงนั่นเอง แล้วก็ถือได้ว่าพัฒนาทักษะก็คือทักษะก็กระเจิดกระเจิงอยู่แล้วสำหรับคุณเฉิงอี้นะคะ คือละเอียดละออค่ะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงเลยนะคะ สนุกมาก หวานว่าคุณเฉิงอี้นี่แหละเป็นไฮไลท์ของเรื่องเล่จารชน <laughs> เอาจริงๆ พอเขาแต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาสวย แล้วก็ยังให้บรรยากาศของความความเอ่อยังไงดี อารมณ์ดีอ่ะ อารมณ์ดี เพราะว่าตัวละครของเขามันจะต้องมา มารับบทที่แบบว่าเป็นผู้หญิงอ่ะ ในตอนที่เขาแต่งตัวเป็นผู้หญิงมันก็จะให้ความขำๆนะคะ ให้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย ทำให้แบบเพิ่มสีสันของเรื่องนะคะ ก็ทำให้พวกเราผู้ชมก็ไม่ได้ดื่มด่ำแค่ความตรึงเครียดของการที่เอ้ยจะโดนจับได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ มันก็เป็นพล็อตเรื่องที่ที่มีเซอร์ไพรส์แล้วก็มีความสุขในระหว่างทางนะคะ เพราะว่าหนุ่มหล่อๆหน้าตาหวานๆอย่างคุณเฉิงอี้เนี่ยมาแต่งเป็นผู้หญิงก็ดูแล้วมีความสง่างามมากๆ แต่ฉากนี้ไม่ได้นานนะเพื่อนๆ ฉากก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ฉากที่ตลกมากก็คือว่าในตอนที่แบบเออไล่ล่าอยู่ไล่ล่าไอ้ผู้ร้ายเอาง่ายๆไล่ล่าฝ่ายตรงข้ามนะคะ ทางด้านของเฉิงอี้นั้นก็แหมถอดกระโปรงออกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถอดกระโปรงกลางถนนเลยนะคะ ณจุดนี้ก็ถือได้ว่าตลกมากเลยในตอนที่แบบเขากำลังโอ้ยกำลังเข้มข้นเลยไล่ล่ากันอยู่นะคะเออตัวเขาก็ถอดกระโปรงทันทีเลย ก็อย่าลืมพลาดพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับฉากนี้ เออจะข้ามไปฉากไหนหรืออะไรยังไงแต่ว่าในช่วงที่คุณเฉิงอี้แต่งผู้หญิงนะคะในฉากนี้ก็ต้องไม่พลาดเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นในเรื่องอื่นๆนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่าใส่จริตจะก้านเล็กๆน้อยๆแล้วก็รวมทั้งคือบอกได้เลยมันขบขันแล้วมันก็แบบมีรอยยิ้มแล้วก็เอ็นดูเอ็นดูเฉิงอี้มากเลยนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะเรื่องนี้เรตติ้งปังอยู่นะคะอย่าลืมอย่าพลาดชมกันค่ะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ